อืม เอ่อ อัน อา ไหน ๆ เรา พอดีคุณ reference คุณกุ๊กกิ๊กมา ทาง Pop Off มาเยอะ อย่างวันนี้จริง ๆ ผมก็เซอร์ไพรส์ดีนะที่ Pop Off เขาบอกเขาอยู่ถึง สามทุ่ม ใช่เปล่า?
อืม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 
แล้วเราก็ตกใจที่แบบว่า เฮ้ย คนอยู่ถึง สามทุ่ม เลยเหรอ คือ คือกูแบตจะหมดแล้ว
เออ
โอ้โฮ ณ ตอนที่ออกไป กูแบตจะหมดแล้ว ไม่ไหวแล้ว จ้ะ
แล้ว
น้องอยู่กันถึง สามทุ่ม เลยเหรอครับ
และเหตุผลที่น้องอยู่ถึงสามทุ่ม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคน
อะไรเหรอครับ?
มี random dance แล้วก็เป็นดีเจเปิด และไอที่เพลงที่เปิด อันนี้ไม่ไม่ไม่กล้าเปิดนะ อ่า ไม่กล้าเปิดเพลงจริง
ช ช อย่าเปิดเพลงคุณ
ๆคือกู
ผมว่าแดง
กูก็ไม่คิดอยู่ว่าน้องๆจะมาเต้นหมอลำซิ่งในงานคอร์ส
ฮะ
ครับ
อืม
ช่วงท้ายงานก็เปิดเพลงหมอลำซิ่งครับ
จริงๆ
โอ้
ว่าไงดี จริง
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเปิดเป็นเพลง
จริงๆ อือฮึ
Bad Apple ครับ
อา
ฮะ
อ่าใช่
ก็คลาสสิกดีนะครับ
Bad Apple
คลาสสิกดีครับ
เวอร์ชันหมอลำซิ่งครับ
ฮะ
เป็น Bad Apple เวอร์ชันสามช่า มิก
อืม นั่นแหละคุณ ไม่แต่อันนี้
อืม
ถ อัน อันนี้ อา พูด พูดกว้าง ๆ ก่อนจริง ๆ เอ่อ เหมือนวันก่อนจะมีคนในวงการเพลงเขาก็ ก็แชร์เรื่องนี้มาอยู่ว่า อา จริง ๆ ช่วงนี้ เอ่อ ช่วงนี้หมายถึงตั้งแต่หลังโควิดแล้วกัน
อืม
เอ่อ Trend เพลงอีสานกลายเป็นปกติมากขึ้น
ก็มันก็แดนโจโจมันก็เท่แหละ สมัยก่อนมันอาจจะดูเคอะเขินกันไปบ้าง ตอนนี้คือแบบว่า
มัน
มันโจอะ
มันมีหลายอย่างด้วยคุณ เออ เข้าใจคุณ ไม่ มัน ที่บอกมันมีหลายอย่างด้วย อา อย่างเช่น สิงโตนำโชคที่ เอ่อ embrace ใช้คำนี้เลยนะ
อ่า
embrace ความเป็นลูกทุ่งมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นโด่ดีดง กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เขาทำได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ หรือว่าไอ้ จริง ๆ แก๊ปวาสนาผู้ใดหนอ มันก็คืออยู่ประมาณนั้นประมาณหนึ่ง แล้วมันจะมีกลุ่มศิลปิน New Wave ยุคใหม่ที่เป็นอีสานล้วน ๆ เลย แล้วก็คือมาในแก๊ปที่ว่าลำซิ่งมาเลยก็มี หรือว่า เอ่อ เริ่มมีแรปแบบ
อ่า
แรปอุบล แรปอุดรที่ชัดเจนขึ้นว่า อ๋อ สำเนียงอีสานมีหลายอัน ซึ่งจริง ๆ ถ้าเป็นคนอีสาน ถ้าเป็นคนที่อยู่อีสานเขาจะรู้อยู่แล้ว ตอนนี้คือแม้แต่เพลงเองก็เริ่มแยกสำเนียง อ้อ เออ คุณปอนส่งมา อ๋อ ใช่ เรามีไหมไทยหัวใจศิลป์ด้วย
ไอเชียไหมไทยนั่นก็แบบว่า <laughs> โทคุคัตสึบัตรลูกทุ่ง
<laughs> ไหมไทยที่ขายเข็มขัด
กูขอบอกเลยว่าแบบไหมไทยนี่คือแบบ โอ้ นี่ก็เป็นอะไรที่ beyond กับชีวิตกูมาก เออโอเคแหละ อนิเมะมันไม่ใช่เรื่องของ มันไม่ใช่เรื่องของโอตาคุอีกต่อไปแล้ว กลายเป็นเรื่องของทุกคนไปแล้วล่ะ
เออ เออ ๆ อัน อันเนี้ย อันเนี้ยเราเคยพูดกันไว้แล้วพี่โคบอก "บ้าพี่ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ งาน งานโอตะมันไม่ใช่เรื่องของคนการ์ตูนอีกต่อไปแล้วเหรอ?" <chuckles> เราจะ เราจะเอาเทปวันนี้ที่เดี๋ยวคุณกิ๊กก็คงลงอีก ไป ไปเปิดให้ดู มึง ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้คือรถแห่มาแล้วใช่ไหม <chuckles>
ใช่ รถแห่มาแล้ว
เคลียร์เคลียร์มาก เคลียร์มาก
อ่าไปไปฟังที่ช่องของเจเจกันนะฮะ ไปที่ช่องเจเจปะทองนะฮะ
ครับ
กูขอบอกเลยว่า
เอ๊
ไอ้ของแบบเนี้ย ถ้ามึงขึ้นสักประมาณแบบยุค อ่า ไม่ต้องยุคตึกฐานก็ได้ โทษ ขึ้นยุคโรงพยาบาลเซนหลุยอะมึงโดนเว้ย มึงโดน มึงโดนแขวน
โดนโดนแน่
ขอบอกเลยว่าของแบบเนี้ยโดนแขวน
โดน เจอกันใน เอ็กทีน ครับ
ใช่ เจอในที
<laughs> โอ๊ย สมัยนั้นอย่าว่าแต่เพลง เอา เอาเพลงลูกทุ่งมายำเลย คือคุณเอาเพลงไทยพอปมาตีความกับอานิเมะ ก็จะแบบ Why?
ไอ้เหี้ยแค่แต่งตัวไม่ตรง มึงก็โดนแล้วอะ
ก็แต่ง แต่งตัวไม่ตรงยัง
ใช่
เออ ด เออ เจอนิดหนึ่ง แต่ไอ้แบบ
เออไม่ไม่นิดไม่นิดไม่นิด
อ้าว เหรอโอเคๆ
ไม่ keep car เลยอะครับพี่
คุณคุณอย่าลืม
โอโอ๊ย เพนเพน
มันมีสิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่าโตะเนียนคอร์สอยู่ คอร์สเป็นไคโตะ
อา
แล้วก็ไม่ได้แต่งตาม ไม่ได้แต่งตามนั่นน่ะ ไม่ได้แต่งตามตามอ่าตัวละครน่ะ
อืม ตามชุดที่มันควรจะเป็นน่ะ
อ่าก็แค่ใส่วิกอะแล้วมันก็มีเคสนี้คือแบบว่า
เออ
แล้วก็ผ้าพันคอ
ชิคือ พูดตามตรงเคสเนี้ยน่าสงสารชิบหายเลยเว้ยเพราะว่าแบบเอาเฮียทำไมกระแสสังคมแม่งไปลากน้องเขาขนาดนั้นวะลากแบบลากอะคือลากแบบแขวนอะน้องเขาก็แบบว่าเออก็ผมก็ขอโทษละกัน
เออเข้าใจเข้าใจอะแขวนแขวนจริงแขวนจริง
นั่นแหละเราเลยบอกว่ามันถ้าบอกว่าสิบปีที่แล้วอะนั่นแหละ
เออ
เออมันก็เลยแบบ
เพนอะ <chuckles> ไม่ พอคุณพูดมาแล้วแบบ โอ๊ย ความทรงจำในอดีต
ใช่ใช่ใช่ยุคนั้นเป็นอย่างนั้นยุคนั้นเป็นอย่างนั้นอ่าแต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นน่ะแหละแล้วก็การเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
ต่างๆอ่ะมันก็เลยเป็นแลนด์มาร์คเป็นเหมือนกับหมุดหมายสำคัญที่ทำให้อ่าวิวัฒน์อ่าการคอสเพลย์มันวิวัฒน์ไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วอย่างบ้านเราก็มีการดัดแปลงเยอะแล้วก็ถ้าเกิดคุณไปดูต่างประเทศบางทีมาอย่างเงี้ยผมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าไปมาเลเซียเราก็เจอแบบ
ครับ
คนใส่ชุดทหาร tactical เว้ย
เฮีย
แล้วแม่งถือคีย์บอร์ดเว้ย
อะฮะ
อืม
แทนอาวุธ
ถือคีย์บอร์ด
อ่า
อ
อ๋อ
รู้ไหมก็คอสเป็นอะไร
า คอสเป็นไร?
Keyboard Warrior
<chuckles>
แปลเป็นแปลเป็นไทยคือเกียน
<laughs> นักรบหลังคีย์บอร์ดอะ
เกียนคีย์บอร์ดอะ
เออ
เออ Keyboard Warrior
แปลไทยคือเกียนคีย์บอร์ดอะเออ นั่นคือ Keyboard Warrior นั่นแหละ
เออ ครับ
เออ คือแบบว่ามัน
โคตรดี
<chuckles> ผมเกลียดคำที่แบบว่าชาวเน็ตชอบคิดขึ้นมาเลยอะ แบบว่า
<chuckles>
something warrior อะ ในวงการเกม Fighting นะครับผม ที่ต้องการ latency สูงๆเนี่ย หลาย หลายกลุ่มแล้วกัน หลายเกมนะครับ เวลาเล่นกันเนี่ย เขาก็จะพยายามแบบ ขอโทษนะครับ ช่วยต่อสาย LAN ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ส่วนถ้าใครเข้า เข้าเกมมาด้วย Wi-Fi อะ ช่อง ช่อง network อะ ที่มันขึ้นว่าใคร ping เท่าไหร่อะ มันจะเป็นรูปเสาอากาศเว้ยไม่ใช่รูปสายแลน
อ่า
อา นึกออก
และไอ้คนนั้นมันก็จะโดนชี้ว่าไอ้เหี้ย Wi-Fi Warrior
<chuckles> ชลบุรี เออ
<laughs>
เออ ครับ คือ
นั่นแหละครับ
จริง ๆ อยากย้อนไปตรงเมื่อกี้นิดหนึ่งอะ คือสรุปแล้วคุณ cos Kaito ใช่ไหม?
ใช่สิครับ
ไม่ใช่อะไร คือพอเห็น พอเห็นรูปและสี จริง ๆ คุณ cos Kirito นี่
มันมาก่อนคิริโตะสามปี
<chuckles>
แต่ว่าใช่
เออใช่มันมาก่อนคิริโตะ
มันเหมือนคิริโตะ มันเหมือนคิริโตะมาก เหมือนจนรู้สึกได้ว่า อ๋อ โอเค เนี่ยแหละ ตัวละครของไอเนียมันนั่นแหละ กูยังสงสัยอยู่เลยว่า
เออ
แล้วทำไมตอนมึงคอสรีบอร์นแล้วมึงเป็นรุ่นที่สิบวะ
ตอนนั้น
ไม่ถ้าเอา Immersive ก็ ก็ใกล้กันนะ
ต้องเป็นฮิไอชื่ออะไรนะฮิบิยะป่ะ ชื่ออะไรนะ
คิบาริ
ไอ้ Hibari เหรอ?
ฮิบาริ ผมดำๆ แล้วดูแบบว่าดู
เออ
edgy edgy หน่อย
ไม่คุณคือ
<laughs>
คือเรา เราว่าเขา edgy ได้ไม่ ข ไม่ขนาดนั้น
ครับจริงๆเหตุผลที่คอสซึนะตอนนั้นไม่ใช่อะไรเลย
อะฮะ
ผมอยากเป็นหัวหน้า Family
<laughs> อยาก
Immersive
อยากมีคนเดินมาบอกเฮ้ยท่านรุ่นที่สิบกำลังจะเดินถอยมาเลยนะอย่าเกะกะเลยวะเอ้ยมีอะไรมองหน้าเฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนทำแบบนี้ไป
ใจเย็นก่อนที่บัเอ้ยใจเย็นก่อนโกคุเดระคุง <laughs>
ครับ เปล่าโทษนะ แล้วนึก image ต่อ
โคตรแย่เลยตอนนั้นนะแม่ง
ผมไม่อยากสู้กับใครเลย
แล้ว แล้ว
เออ เข้า image ดีนะ
ไอ้คนที่ คนที่คอสมุคุโร่ตอนนั้นอะเวลาคือผมไม่ได้บูลลี่เขานะคือตอนนั้นมันก็เป็นแบบเข้าใจแหละความคอสอะมันก็เบียวมันก็ immersive กันอะแต่คนที่คอสมุคุโร่ที่อยู่โปรผมอะเวลาเขาจะพูดอะไรก็จะคือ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 
<chuckles> ขอโทษครับ <chuckles> ขอโทษที่หัวเราะ เราเข้าใจ แต่ก็อดขำไม่ได้
<laughs> เหมือนเหมือนคนที่คอสเซบาสเตียนในยุคนั้นก็จะแบบสวัสดีขอรับคุณหนู
คือคือเอางี้อ่า
ไอ้เชี่ยเฮ้ย
มันโอ้โหเฮียมัน
Immersive แหละ
อ่ะใช้ ใช้คำนี้มันเป็นยุคสมัยที่คุณคอสแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เฉพาะตอนถ่ายรูป
Immersive Immersive
คุณควรจะต้องอยู่ในคาตลอดเวลาละร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคนที่มันไม่อยู่ในรูปอ่าไม่ไม่คือแบบว่าคนที่ไม่อยู่ใน
เออ
ไม่อยู่ใน
คาร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา มันโดนดราม่าอันนี้อันนี้อ่าซีเรียสนะเป็นเป็นเป็นยุคสมัยแบบนั้นแหละครับ
อืม
อืม
เรื่องราวมันเป็นยุคสมัยแบบนั้นแหละครับ
อืม ๆ เข้าถึงคา เข้าถึงคา
เออ แล้วก็
ใช่
อืม ๆ
ผมเห็นในช่องแชทบางคน กูขอได้โปรด
อือฮึ
กูขอ ขอบคุณครับ นั่นแหละ โอเค <coughs> อ่าใช้คำนี้ว่าพอพอเป็นแบบนั้นเข้ามาปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่าทางฝั่งของตัวละครมาอย่างเงี้ย มันยุคสมัยมันเปลี่ยนแหละ เออ เราก็ดีใจดีใจมากๆ
อืม
ดีใจมากๆ แล้วก็แบบเออ
มันเปลี่ยนไปทางที่ดีแหละ
มันมันก็จะได้แบบว่าดูทุกคนจะได้มีความสุข
อืม
เออ
อืม ใช่
อย่างสมัยก่อนนี่ก็อะไรนะ
ๆ ๆ
<unintelligible>
ไอ้พวกคอร์สแบบไม่ไม่เคยเคยเล่นเกมอ่ะเคยดูหนังหรือเปล่าเคยดูการ์ตูนหรือเปล่า
อือฮึ
เออ
อ๋อ ๆอาๆ
อันเนี้ย
เออ
มันเป็นสง
Wording Wording คลาสสิก
มันเป็นสงครามใหญ่ยุคประมาณปี สองพันหก สองพันเจ็ด เลย สองพันเจ็ด สองพันแปด เลยนะ ว่าเออคือมันเป็นสงครามใหญ่เลยนะว่าเอ่อคนที่ cos โดยที่ไม่ได้ดู cos เพราะว่าแค่ตัวละครมันสวยน่ารักเฉยๆเอ่อกับคนที่
ชุดมันสวย เออ
cos เพราะว่าเขาชอบตัวละครนั้นจริงๆ ซึ่งมันก็เอาจริงๆ <coughs> พูดยากมาก เพราะว่าจำได้ว่าเราอยู่อยู่ในช่วงที่มันมีสงครามนั้นตอนช่วงประมาณปี สองพันแปด แล้วเราเห็นแบบชัดๆเลยจนดูน่ากลัวเลยแบบโอ้สงครามใหญ่เลยนี่หว่า
อืมๆ
แล้วก็อ่าด้วยด้วยสงครามตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นน่ะสิ่งที่มันตามมามันกลายเป็นว่าอ่าตัวฝั่งของคนที่เขา cos เขาก็ให้เหตุผลว่าก็เขาชอบตัวละครมันสวย
อืม
เออเขาก็เลย cos ส่วนคนที่อ่า cos อ่าใช้คำว่าเลือดบริสุทธิ์แล้วกัน ก็จะมองว่าแบบว่า
เลือดบริสุทธิ์
ก็
เรือบริสุทธิ์
คุณไม่
ก็ใช่แหละก็ใช่แหละ
คุณไม่รู้จักตัวละครนั้นน่ะแล้วแล้วคุณไป cos อ่ะมันมันไม่ควรหรือเปล่าวะ ประมาณ
อืม
อืม
นั้นแหละ เออ
โอ๊ย มันหนักถึงขั้นที่ว่า ตัวนี้ไม่ได้โพสท่านี้นี่ครับ
อ๋อ ใช่เออเคยเคยเจออันนั้นอยู่
ใช่ใช่ใช่ หรือแบบว่าเอ้ยคือบางทีมันก็ get แหละแบบ cos เป็นอายานามิเลแต่ว่าแบบว่าเวลาเขาถ่ายรูปมาแล้วยิ้มทุกรูปอ่ะ
สินะ
มันก็จะแบบ อืม หลุดไปนิดนึงหรือเปล่านะ อ่า แต่มันก็ มันก็ มันก็
นั่นแหละ ตามยุคตาม
เออ
ไม่ก็
สมัยแหละคุณ
อืม ก็ตามยุคตามสมัยแหละ เพราะอย่างจริง
ตามยุคตามสมัย
ๆอย่างตอนตอนนี้ก็ ก็ ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยน มัน จริง ๆ มันคือ ever changing อยู่แล้ว เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
เปลี่ยนตอนนี้ไม่ที่มันเปลี่ยนมาคือแบบว่ากูรอบล่าสุดกูเจอคนเขาบอกว่าอะไรนะ เนี่ยแล้วทำไมฉันก็ฉันชอบตัวละครตัวเนี้ย ฉันจำเป็นต้องเล่นเกมหรือต้องดูดูเมะมันด้วยเหรอวะ คือกูแบบ ฮะอ่ะโอเค โลกการคอสเปลี่ยนไปแล้วสินะ
อืม
อืม
สินะสินะ ประมาณเนี้ยคือมัน
ก็ นนั่นแหละนั่นแหละคุณ
มัน
แต่เราแฮปปีนะ เราแฮปปีที่มันเปลี่ยนไปในทางที่
อืม
ก็หลาย อ
ดีอะ
อืม อันนี้ก็แวะได้มั้ง ก็อย่าง อย่างวันนี้เราค่อนข้าง เอ่อ จริง ๆ เรารู้ เรารู้ว่ามันเป็น จริง เราพูดไปแล้วด้วยว่าในบนเวทีว่ามันเป็นกิจกรรมครอบครัวมากขึ้นใช่เปล่า
อืม
อืม
เอ่อ อา เราเจอ อะไรนะ มีบ้านหนึ่งที่เป็นอะไรนะ น้องคอสเป็น Matchen อะ มัชเชิม
อืม
Marshall อะ
อืม
แล้วก็แบบ อ่า น้องคนหนึ่งส่งประถม น้องคนหนึ่งส่งอนุบาล แล้วก็แบบ ไอ้เชี่ย มัน มันได้ถึงขนาดนี้แล้วว่ะ คือเขาชอบ แล้วเขาก็มา ก็แบบ เออ ก็โอเค
เออ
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 มัน มันเป็นเรื่องที่เราใช้คำนี้แล้วกันว่ามันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แต่เราก็ชื่นชมคนที่เวลาเขาถ่ายรูปออกมาแล้วมันตรง character แล้วเรารู้สึกไม่มีจุดตินะ
อืม
แต่ว่าถามว่าคนไม่เหมือนเป็นยังไงก็อันนี้ก็อาจจะเฉยๆ แต่ว่าเราจะนับถืออีกคนหนึ่งมากกว่าเท่านั้นเอง
อืม
เออ แต่ไม่
อืม
เอ๊ะ
ไม่ได้บอกว่าแบบว่า ยูทำไม่ได้ เอ่อ มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไง
อาใช่
อืม เฮ้ย
โลก
ใช่
จริง ๆ ผม ผม ผมมองงี้ด้วยว่า คือเรา เราชอบทั้ง สอง กลุ่ม คือกลุ่มที่แบบอิน อิน ไอ ไอซี ตลอดเวลา
อินคายเหี้ยๆ
แล้วก็แบบ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบไอ้เหี้ย อินคาแบบเดินมาแล้วยื่นมือแบบ <chuckles> หัวเราะใส่หน้า เชี่ย คือการอินคามันยากนะเว้ย ต อันนี้ แต่สำหรับเราในวันที่แก่ขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันคือ
ยาก เหนื่อย
อะ เหนื่อย กับอีกอันหนึ่ง คืออันที่เราเห็นว่า เฮ้ย ทุกคนมาเพื่อความสนุก
อืมอืมอืม
อืม
ไอ้เชี่ย
อืม
คืออันนั้นเราก็อิจฉาแบบยุคกู ไม่ได้ ยุคกูมันไม่ได้ขนาดเนี้ย กูอยากสนุกอย่างงี้บ้างอะ
ใจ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 อ่ะ
เออ
แต่ก็ถือว่าเป็นนั่นละกันว่า อ่า อันนี้ก็คือเป็น เป็นเรื่องที่เราประทับใจละกันว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ก็สำหรับคนที่มางานเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
อืม
ประมาณนี้
จริงจริง
เออลง
ใช่
Netflix จู่ ๆ จะมาก็มา งง
ก็ อืม เอ๊ย อัน อันนี้ อันนี้ จริง ๆ ๆ จะไป จะไป เขา เขาแอบ อ่า แอบนัดผมไปคุยนิดหนึ่ง แล้วผมไม่รู้คิวชนอะไรเปล่า